ค่ะ สวัสดีค่ะ The Wish Clinic หมออ้อค่ะ
หมอเจี๊ยบนะคะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน The BEAUTIVERSE by Allergan นะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่ง Allergan Aesthetics นี้จะเป็นในเรื่องของผู้นำนำเข้าของอเมริกาฝั่งอเมริกานะคะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น toxin Botox นะคะ ตัว Allergan เองหรือว่า Filler Juvederm นะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะทาง The Wish Clinic ของเรานะคะ ได้รับรางวัลถึง 2 รางวัลด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็น Gold Awards นะคะในส่วนของตัว
ใช่ค่ะ
Body Contouring ก็คือตัว Coolsculpting นะคะ เครื่องสลายไขมันด้วยความเย็นนะคะ จากประเทศอเมริกา
แล้วก็อีกอันนึงคือจะเป็นในเรื่องของ Gold Award Facial Aesthetic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Botox Allergan นะคะ กับตัว
Filler Juvederm
Filler Juvederm นะคะ ในการปรับรูปหน้านะคะ
ซึ่งทาง The Wish Clinic ของเรานะคะ ก็มียอดการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ทั้งในส่วนของ Coolsculpting และในส่วนของ Toxin Allergan แล้ว Filler ตัว Juvederm นะคะ เยอะติดลำดับประเทศก็เป็นปีที่
ใช่ค่ะ
6 ติดต่อกันนะคะตั้งแต่เปิดคลินิกมาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นับว่าเป็นคลินิกที่มียอดการใช้ตัว Product นี้สูงติด
ใช่ค่ะ
top ของประเทศเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะคะ ถ้าคุณเลือกรับบริการที่ The Wish Clinic นะคะ คุณจะพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการใช้เครื่องมือและในเรื่องของการปรับรูปหน้ารวมถึงการเติมเต็มนะคะ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณมั่นใจในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะทาง The Wish Clinic ของเรานะคะ เลือกรับบริการ เลือกรับการซื้อจากบริษัทที่เป็นผู้จัดจำหน่ายโดยตรงนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ มั่นใจได้ว่าทาง The Wish Clinic ใช้ของแท้แน่นอนไม่มีของหิ้วของปลอมนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทุกคนมาที่ The Wish Clinic มั่นใจได้เลยว่าสวยหล่อปลอดภัยนะคะ
ใช่ค่ะยังไงก็ฝาก The Wish Clinic ด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย